กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องกับผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องราวภายในเรือนจำนะครับก่อนที่จะไปพูดนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่า สงกรานต์นี้นะครับขอให้เพื่อนๆเที่ยวอย่างมีความสุขสนุกสนานนะพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับใครเดินทางนะครับกลับบ้านก็ขอให้เดินทางนะครับ โดยสวัสดิภาพนะปลอดภัยนะส่วนใครไม่ได้เดินทางไปไหนนะครับอยู่กับครอบครัวนะครับนะอาจจะกลัวเรื่องโควิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนะ ก็ขอให้ใช้ชีวิตกับครอบครัวอย่างมีความสุขในวันหยุดนี้นะสำหรับผมนะครับก็ยังทำงานอยู่นะความจริงโรงงานปิดนะแต่ว่าผมขอเถ้าแก่เขาทำนะช่วงนี้ตึงจัดนะงานล็อตใหม่ดีไม่ใช่พูดเล่นนะครับนะก็หยุดพักผ่อนเหมือนกันแต่ไม่ได้ไปไหนนะครับนะ ตรงๆเลยไม่มีเงิน <laughs> จริงๆครับเพื่อนๆโอ้โหน้ำมันรถก็แพงนะขันจะปั่นจักรยานไปก็ยังไงอยู่นะนอนอยู่ห้องนะครับไม่ได้ไปไหนนะก็ใช้ชีวิตกันนะเรื่อยๆเปื่อยๆตามสไตล์สบายๆ A LO TEST อย่าไปซีเรียสมันนะยุคนี้นะครับเราอย่าไปคาดหวังเขาบอกว่าไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะอันนี้คือสัจธรรมข้อหนึ่งที่ผมใช้เลยนะครับเราอย่าไปคาดหวังกับเรื่องราวที่มันอยู่รอบตัวเรามากมายนะครับนะอย่าไปคาดหวังกับคนอื่นนะผมเป็นคนที่พอเข้าใจในสัจธรรมอยู่บ้างนะครับนะไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะไม่รักมากไม่เจ็บมากนะครับนะความรักอยู่รอบตัวเรามองหาเอาเองนะครับนะรักพ่อรักแม่รักพี่รักน้องนะรักคนในครอบครัวนะโอบกอดคนรักในครอบครัวนะครับนะเราจะได้ไม่ผิดหวังเราจะได้ไม่เสียใจนะครับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นผมจะพูดไปทำไมเยอะแยะเนี่ยสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพูดถึงนะครับการใช้ชีวิตของผู้สูงอายุภายในเรือนจำหรือว่าคนแก่นั่นเองนะครับพอดีว่ามีเพื่อนท่านหนึ่งสอบถามมานะครับอยากให้เล่านะครับถึงการใช้ชีวิตภายในเรือนจำของคนแก่ให้ฟังนะผมต้องบอกแบบนี้เลยนะครับ ถ้าผมพูดจาอะไรไปนะครับนะเป็นคำที่พูดแล้วมันดูเหมือนบูลลี่หรือว่าเป็นคำที่พูดแล้วมันแรงไปนะครับต้องขอโทษขออภัยนะครับนะคนแก่ติดคุกนะครับมีอยู่2อย่างครับไม่รอตายก็รอปล่อยนะผมใช้คำนี้เลยเพื่อนๆหลายคนอาจจะถามว่าทำไมถึงใช้คำนี้ครับคือคนแก่เข้าไปในเรือนจำครับมันทำอะไรไม่ได้ครับเพื่อนๆนะแล้วแต่ละคนที่เข้าไปในเรือนจำหรือว่าติดคุกตอนแก่เนี่ยส่วนมากนะครับเป็นคดีที่อัตราโทษสูงนะบางคนไปคดีฆ่านะบางคนนะครับพยายามฆ่านะส่วนมากทะเลาะกันกับญาตินะครับนะหลักๆเลยคนแก่เข้าคุกนะอายุ60 70นะบางคน80นะยิงคนตายฆ่าคนตาย บางคนก็ไปคดีนะครับอนาจารนะข่มขืนนะลูกหลานตัวเองก็มีนะลักษณะแบบนี้นะครับอัตราโทษมันสูงนะทีนี้หลายคนฟังถึงคดีเมื่อกี้นะครับคดีข่มขืนคดีอนาจารนะครับนะ โดนรับน้องไหมคนแก่ไม่มีใครทำอะไรครับ ตีไปก็ตายเปล่าผมใช้คำนี้เลยแม้แต่เวลาทำผิดเจ้าหน้าที่เขายังไม่อยากยุ่งจริงๆนะครับเพื่อนๆเท่าที่ผมเห็นนะเวลาคนแก่ทำผิดนะโวยวายเสียงดังอะไรนี้เจ้าหน้าที่เขาไม่อยากยุ่งครับเขาไม่อยากไปใกล้ด้วยซ้ำนะครับนะปล่อยนะเพราะว่าคนแก่เนี่ยอยู่ในเรือนจำนะครับอายุ 70-80 เนี่ย เขาไม่ได้ทำอะไรนะเดี๋ยวผมจะเล่าชีวิตประจำวันแบบคร่าวๆให้เพื่อนๆฟังนะครับสำหรับคนแก่นะสมมุติเขาลงมาจากเรือนนอนนะครับนะเขาก็ไปอาบน้ำอาบน้ำเสร็จกินข้าวนะครับ เข้าแถวนะหลังจากเลิกแถวเนี่ยโดยปกติแล้วนักโทษเขาก็จะมีงานประจำทำนะครับนะขึ้นกองงานนะไปเยี่ยมญาติไปหาหมอหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเป็นนักโทษทั่วๆไปหลักๆก็คือนะครับขึ้นกองงานแต่ถ้าเป็นคนแก่เนี่ยเขาไม่ได้ขึ้นกองงานนะครับเขาไม่ได้ให้ทำงานนะทำงานไม่ไหวก็ไม่ต้องขึ้นนะครับนะอายุ 65 70 นะครับนะมันทำไม่ไหวครับนะจะไปเร่งยอดเหมือนวัยรุ่นจะเอาไปนั่งสารแหสารอวนมันก็ไม่ได้ครับนะอายุขนาดนี้แล้วนะครับนะเดินยังไม่ไหวนะครับพอเลิกแถวเสร็จเขาก็จะมีนะครับ จุดของเขาชมรมของเขานะครับไปนั่งไปนอนอยู่แถวนั้นนะครับนะชมรมมีอะไรบ้างนะครับเท่าที่ผมเคยเห็นนะครับก็เล่นหมากฮอตหมากรุกนะอ่านหนังสือธรรมะนะหรือบางกลุ่มก็เป็นนะครับผู้รู้นะพูดคุยถึงวันโลกแตกนะวันกำแพงถล่มนะหรือว่าเพ้อฝันนะครับเดี๋ยวลูกจะมาเยี่ยมเดี๋ยวหลานจะมาเยี่ยมนะพูดคุยกันไปเรื่อยเปื่อยนะครับนะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะเอกลักษณ์ของคนแก่นะครับนะถ้าเราเคยเข้าไปอยู่ในเรือนจำเราจะรู้นะครับคนแก่เนี่ยเขาจะมีคุถังประจำตัวมีถุงปุ๋ยประจำตัวนะมีถุงหูหิ้วประจำตัวนะครับนะเหมือนลักษณะของบ้าหอบฟางนะครับหวงสมบัตินะไปไหนมาไหนเนี่ยต้องหิ้วสมบัติไปด้วยนะครับบางคนนี่สะพายยังกับซันตาคลอสนะอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะครับนะถ้าใครเคยเข้าไปในเรือนจำจะนึกภาพออกนะครับนะทำไมคนแก่ถึงชอบถือคู่ถังในคู่ถังก็จะมีของกินของใช้นะครับ ปกติเนี่ยถ้าเป็นนักโทษโดยทั่วๆไปเวลาเขาอาบน้ำเสร็จเวลาเขาใช้ของใช้เสร็จเขาก็จะเก็บไว้ตามมุมต่างๆแต่คนแก่เนี่ยเขาถือเดินทั้งวันนะครับนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาถือทำไมนะครับไปตรงไหนเขาก็ถือไปตรงนั้นนะครับถือไปแล้วก็ไปนั่งแมะอยู่กับเพื่อนนะแยกย้ายกันก็ถือไปด้วยนะครับนะไปร้านค้าก็ถือไปวางอยู่ข้างร้านค้า ไปโรงเลี้ยงก็ถือไปวางอยู่ข้างโรงเลี้ยงนะอยู่แบบนั้นนะครับทั้งวันนะเขาเดินไปไหนเขาก็จะมีสัมภาระติดตัวไปนะลักษณะก็จะเป็นแบบนั้นนะครับไม่มีงานทำ นะไม่ต้องขึ้นกองงาน และก็กิจกรรมส่วนใหญ่ที่ทางเรือนจำจัดนะครับถ้ามีอบรมอะไรก็แล้วแต่คนแก่ที่อายุเยอะๆในสมัยก่อนเขาไม่เอาออกไปอบรมนะครับนะอบรมอาชีพหรืออะไรพวกนี้นะครับเขาก็จะเอาคนที่ใกล้พ้นโทษไปนะครับในสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีเรื่องของการเอาใบประกาศนะครับมาปรับเลื่อนชั้นนะใครจะออกอบรมก็ได้ไม่ออกอบรมก็ได้นะครับแล้วแต่ส่วนมากคนที่ออกไปอบรมนะครับในสมัยก่อนก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมีญาติเพราะอะไรครับเพราะว่าออกไปอบรมนะครับมันก็จะมีน้ำมีขนมกินนะดีกว่าขึ้นกองงานดีกว่าอยู่ในแดนนะออกไปอบรมดีกว่ายังได้กินขนมยังได้เปลี่ยนบรรยากาศลักษณะก็จะเป็นแบบนั้นนะครับนะในสมัยก่อนคนที่ออกอบรมนะคนแก่เนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่เขาไม่ตีเขาไม่ลงโทษนะครับนะตีไปก็ตายเปล่านะบางคนนะครับลั้นหัวดื้อนะผมจะเล่าชีวิตของนะครับตาคนหนึ่งให้เพื่อนๆฟังนะครับนะแกอยู่ในเรือนจำนะครับผมไปเจอก็คือแกถือข้าวถือแกงนะครับนะใส่ถุงพลาสติกนะครับนะมีจานด้วยขึ้นไปกินบนเรือนนอนผมไปเจอผมก็เลยถามเพื่อนนะครับที่เขาติดมาก่อนว่าทำไมตาคนนี้แกถึงเอาข้าวขึ้นไปกินบนเรือนนอนได้นะครับนะเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าความจริงแล้วเขาไม่ได้ให้แกเอาข้าวขึ้นไปกินบนเรือนนอนนะครับทีนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาห้ามเขาว่าแล้วแกก็เถียงกับเจ้าหน้าที่นะครับว่าข้าวเนี้ยข้าวหลวงไม่ใช่ข้าวมึงกูไม่ได้ขอมึงกินกูจะเอาขึ้นไปกินมึงจะทำไมไม่ใช่ข้าวมึงมึงจะมาห้ามกูทำไมแกเถียงเจ้าหน้าที่แบบนี้เลยครับแล้วมันเป็นคำพูดที่คนที่ได้ยินเนี่ยเขาจดจำได้นะครับอันนี้ข้าวหลวงไม่ใช่ข้าวมึงแกพูดแบบนี้เลยนะครับนะแล้วมันเลยกลายเป็นสตอรี่นะครับเล่าต่อๆกันมาในเรือนจำนะครับทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ลงโทษนะครับตอนแรกนะเอาแกขึ้นไปขังซอยรู้ไหมครับเพื่อนๆแกทำอะไรครับแกเผานะครับเผาเสื้อผ้าตัวเองบนซอยนะครับเจ้าหน้าที่ต้องขึ้นไปนะครับดับไฟเอาแกลงมานะครับนะแล้วก็เอาแกไปคุยกับผบ.แดนนะครับผบ.แดนเขาก็เลยอนุญาตให้แกเอาข้าวขึ้นไปเพราะคนแก่นะครับหัวรั้นนะดื้อนะเจ้าหน้าที่บอกไม่ค่อยฟังนะครับเขาถึงไม่อยากยุ่งนะครับตีก็ไม่ได้นะครับเพราะคนแก่ตีทีเดียวก็คือตายเลยนะครับนะบางคนเดินแทบจะไม่ไหวดังนั้นนะครับสไตล์คนแก่ในเรือนจำนะครับรั้นหัวดื้อนะครับเจ้าหน้าที่ไม่อยากยุ่งเกี่ยวจะทำอะไรก็ทำนะครับทีนี้นะครับเรามาพูดถึงการรักษานะคนแก่มักจะมีโรคประจำตัวนะครับถ้าเรามีญาติมีพี่มีน้องนะครับติดคุกนะครับแล้วอายุเยอะๆนะครับต้องกินยาประจำหรือว่ามีโรคประจำตัวนะครับเวลาเข้าไปในเรือนจำเนี่ยเราสามารถเอาเอกสารนะครับนะประวัติการรักษาหรือว่ายาที่ใช้ในการรักษาเนี่ยไปยื่นที่เรือนจำได้นะครับเพื่อให้ทำการรักษาอย่างต่อเนื่องแต่ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับไม่ใช่ว่ายาทุกตัวสามารถเอาเข้าเรือนจำได้นะครับเพราะว่า ยาบางตัวเนี่ยมันออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทนะบางคนนำไปดัดแปลงเป็นยาเสพติดไปกินนะครับเกิดอาการมึนเมาเกิดอาการสลึมสลือลักษณะแบบนี้นะครับดังนั้นนะครับยาบางชนิดเนี่ยเขาก็ห้ามนำเข้าไปในเรือนจำนะถ้าหากจำเป็นต้องกินนะครับเขาก็จะจ่ายโดยทางเรือนจำเนี่ยจะเป็นคนควบคุมนะครับอาจจะต้องเดินมาเอาที่หน้าทำการแดนทุกวันนะครับเจ้าหน้าที่เป็นคนจ่ายให้นะเพราะว่าถ้าเอาไปเก็บไว้นะครับนะเป็นกระปุกเป็นห่ออาจจะเอาไปขายอาจจะเอาไปแบ่งให้เพื่อนกินดังนั้นยาบางตัวที่มันออกฤทธิ์นะครับลักษณะคล้ายๆกับยาเสพติดลักษณะที่เป็นยาต้องห้ามภายในเรือนจำเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็จะเป็นคนจ่ายให้นะหรือในกรณีที่นะครับเป็นผู้ป่วยเรื้อรังนะครับไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับถ้าพบ.หรือว่าโรงพยาบาลภายในเรือนจำเนี่ยเขามีเตียงนะครับนะสำหรับรองรับเขาก็จะให้มาพักอยู่ที่พบ.นะแต่ถ้าไม่สามารถรักษาในเรือนจำได้เขาก็จะส่งออกมาโรงพยาบาลนอกนะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะคนที่ป่วยเรื้อรังคนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ส่วนมากก็จะอยู่แดนพยาบาลนะนี่ก็คือเรื่องราวชีวิตของผู้สูงอายุนะครับที่ใช้ชีวิตอยู่ภายในเรือนจำนะครับนะตามสโลแกนนะครับนะติดรอปล่อยกับติดรอตายนะครับนะนี่ก็คือคำพูดที่ไม่ได้เกินจริงนะครับเพราะว่าแต่ละวันเท่าที่ผมเห็นนะครับเขาก็ไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะครับนะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับหากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอย่าเจ็บอย่าจนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง Hello Test ขอบคุณครับผม